สวัสดีครับ ผมคงกรเปิดอารมณ์ชื่อเล่นชื่อต้นนะครับ ปัจจุบันก็ทำอาชีพเป็นพนักงานบริษัทนะครับ บริษัทนำเข้าไวน์แล้วก็เบียร์จากเยอรมันนะครับ วันนี้ทำหน้าที่พิธีกรนะครับ จะมาสัมภาษณ์ทั้งสองท่านนี้เป็นใครมาจากไหน แล้วก็ประกอบอาชีพอะไรเพื่อที่ได้เป็นประสบการณ์ให้กับทุกท่านที่ได้รับชมอยู่ตรงนี้ได้รู้กันนะครับ ว่าในโลกนี้เนี่ยก็มีอาชีพหลากหลาย แต่ว่าในวันนี้เนี่ยฮะเรามาดูกันว่าสองท่านนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ขอเชิญท่านแรกนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อแววนะคะนิยาธรวงศ์พัฒนานิกรปัจจุบันอ่าทำบ้านเช่าแล้วก็มีรับเหมาก่อสร้างค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชญนาถ หาดจำนงนะคะ ชื่อเล่นชื่อปูเป้ค่ะเออเดิมเคยทำงานเป็นไกด์ฟรีแลนซ์ค่ะแต่โควิดตอนนี้ก็ว่างงานค่ะ
ครับทั้งสองท่านนะครับ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของงานประจำให้ทุกท่านได้ทราบกันนะครับ ว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงถามคุณแววก่อนนะครับ ถามคุณแววก่อนนะครับ เหตุผลนะครับ หรือปัจจัยในการเลือกงานนะครับที่ทำอยู่ในปัจจุบันนะครับ
อ๋อคือเพราะว่าที่บ้านทำค่ะไม่ได้เลือกไม่ได้เลือกอะไรมากแต่คือแต่เรามีโอกาสแล้วก็คือเป็นคนที่รู้สึกว่าเราเมื่อมีโอกาสมาเราก็ทำให้ดีที่สุดก็เลยมีทุกวันนี้ได้
คิดว่าเป็นธุรกิจ
ใช่ค่ะรับเหมาก่อสร้างใช่ใช่ค่ะไม่ถึงกับสืบทอดค่ะตอนนี้พ่อก็ยังไม่ปล่อยวางค่ะ
ที่สืบทอดมาใช่ไหมฮะ อ๋อเราก็คือเป็นผู้ช่วย
<laughs> ไม่ค่ะเพราะว่าพอพ่อไม่ปล่อยวางเราก็ทำคู่ขนานเลยค่ะ
ช่วยช่วยทำไป อ๋อ
เราก็เปิดอีกบริษัทหนึ่งสิคะทำไมเราต้องรอพ่อ
อืม อืมเยี่ยมมากครับคุณปูเป้นะครับ
เอ่อที่เลือกอาชีพไกด์เพราะว่าเป็นอาชีพที่อิสระแล้วก็เป็นอาชีพที่ปูเป้รักค่ะ
อืม
ได้เดินทางได้เห็นสิ่งใหม่ๆได้เปิดโลกกว้างค่ะ
อืมก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งนะคนหนึ่งก็จะอยู่กับที่ส่วนอีกคนหนึ่งก็จะไปทั่วเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ครับส่วนข้อที่สองนะครับข้อที่สองถามคุณปูเป้ต่อนะครับเรื่องของความยากง่ายของงานที่ทำเนี่ยนะฮะ
ค่ะ เอ่อความยากง่ายของงานที่ทำเอองานทุกงานมันมีความยากความง่ายแตกต่างกันไปเนาะอย่างงานของปูเป้ถามว่ายากเรื่องไหนยากเรื่องการ control เวลาแล้วก็ปัญหาเฉพาะหน้าที่จะเกิดขึ้นค่ะแล้วก็เราก็ต้อง contact วางแผนแล้วก็สื่อสารกับคนขับรถแล้วก็ลูกทัวร์เราให้เข้าใจเรานี่คือต้องยืนหนึ่งเลยค่ะ
อืมมีเรื่องของความกดดันในเรื่องของการทำงานไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมีเรื่องของความกดดันเพราะว่าเราไม่ได้ไปเที่ยวกันคนสองคนเนาะเราไปกันเป็นหมู่คณะเราก็ต้องแบบมันก็ต้องมีทั้งคนชอบแล้วก็ไม่ชอบมีทั้งคนชื่นชมแล้วก็คน complain อยู่ในในคณะทัวร์นั้นๆทุกทุกคณะค่ะ
ปัญหาที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่แล้วเป็นพวกอะไรฮะ
เอ่อ ทุกอย่างก็คือที่วางแผนไว้มันจะย่อมไม่เป็นไปตามแผนที่เราวางไว้เสมอค่ะเวลาที่เราจัดทัวร์ขึ้นมาทัวร์หนึ่งอ่ะเช่นไม่ว่า ปัญหารถติดอุบิเหตุเกิดเออ late ล่าช้าขึ้นมาเราไม่สามารถที่สมมติว่าเราจะไปถึงที่วัดวัดหนึ่งเวลานี้แต่ว่าถ้าเกิดรถติดเราก็อาจจะ late ไปมันก็ทำให้ลูกทัวร์แบบ ไม่พอใจเพราะว่าเวลาเราไปถึงที่หมายช้าเนี่ยค่ะเราก็จะเหลือเวลาที่จะได้ดูสถานที่ท่องเที่ยวนั้นๆนะคะช้าลงอย่างนี้ค่ะเป็นต้น
อืม ผมเคยได้ยินว่ามีปัญหาบางครั้งเกี่ยวกับเรื่องของการทำทัวร์เนี่ยว่าลูกทัวร์อาจจะมีไม่สบายหรือว่าประสบอุบัติเหตุอะไรพวกนี้มีไหมครับ
อ่าใช่ค่ะเราก็ต้องบอกลูกทัวร์ว่าสมมุติถ้าเกิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็น adventure หน่อยเราก็จะมีคำเตือนลูกค้าว่าควรจะระวังอะไรหรือถ้าใครมีอาการไม่ดีตั้งแต่บนรถเช่นเมาแฮงก์หรืออะไรหรือว่าวิงเวียนศีรษะหรือว่ามีโรคประจำตัวก็ต้องแจ้งไกด์ตลอดเวลาแต่เดิมทางบริษัทเราก็จะคัดคนอยู่แล้วเขาจะไม่ให้คนที่มีโรคประจำตัวมาเสี่ยงมากแล้วก็จะต้องทำเหมือนกับว่า ประกันการเดินทางเอาไว้ด้วยค่ะ
อ๋อคือเราก็ต้องดูแลทุกอย่าง
ใช่ค่ะ safe ในระดับหนึ่งค่ะทางบริษัทเขาก็จะ
อืม
save ไว้ให้ค่ะ
อืมขอบคุณมากครับคุณปูเป้คุณแวอ่าคุณแมวครับถามในคำถามเดียวกันนะครับเรื่องของความยากง่ายของงานที่ทำอยู่นะครับ
ค่ะ
ยากมากค่ะ <laughs> งานแล้วอ่ะเพราะงานรับเหมาก่อสร้างสำหรับผู้หญิงยากค่ะ
<laughs> อืม
คือสำหรับผู้ชายก็ยากแล้วสำหรับผู้หญิงยากกว่า อืมก็แต่คือตอนนั้นไม่ได้คิดไงค่ะ
อืม อื
<laughs> ตอนนี้ก็คือก็ทำไปเพราะว่าแต่คือมันทุกอย่างถ้ามันมีก้าวแรกอ่ะมันจะง่ายลงกว่าเดิม
ม อืม
คือที่มันอยู่มาได้ทุกวันนี้เพราะว่าพอเรามีผลงานเออมันก็เลยทำให้ทุกอย่างมันก็จะค่อยๆเป็นไปตามปกติ
อืม
ถ้าพูดถึงปัญหามันเยอะมากค่ะ
อืม
เอาตั้งแต่ความเป็นผู้หญิงในการไปขายงาน
อืม
สมมุติว่าพี่จะสร้างบ้านอะ เอาง่ายๆ พอพี่เจอผู้รับเหมาผู้หญิงเนี่ยพี่ก็อึ้งแล้ว
ในเรื่องของความมั่นใจเนาะใช่ไหมอืม
อ่าพี่ก็อึ้งแล้วเสร็จพอปุ๊บเราต้องมาดิวกับลูกน้องอีก
อืม
เออคนทั่วไปก็แบบ ทำได้เหรอ
ใช่พวกช่างนะอืมพวกช่างเขาก็จะอืม
อ่าใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นก็คือจริงๆงานเนี่ย ความยากไม่ต้องพูดถึงยากอยู่แล้วอืมก็เลยรู้สึกว่า
อืม
อยู่กับความยากมาจนเป็นเรื่องปกติ อืมแต่คืออยากจะบอกว่ามันไม่มีทุกอย่างมันยากหมดแหละเพียงแต่ว่าถ้ามันมีก้าวแรกถ้าทำสำเร็จค่อยๆทำสำเร็จในขั้นของความสำเร็จของคุณ
อืม
คุณเริ่มทำแรกๆก่อนแล้วมันก็คือทุกอย่างมันก็จะค่อยๆไปอ่ะไม่ใช่ว่าสมมุติว่า
อืม อืม
ไม่ใช่แค่คิดว่าโอเคเป็นผู้เป็นผู้หญิงจะไม่เป็นผู้รับเหมา คือถ้าสมมติว่าคิดว่าเป็นไปไม่ได้มันก็ไม่เริ่มอยู่แล้วไง
ใช่ใช่
เออเพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าก็ช่างมันสิ ก็เนี่ยเนี่ยฉันจะก็ฉันก็ทำเนี่ย
อืม อืม งั้นถามต่ออีกข้อหนึ่งเลยนะฮะก็คือในเรื่องของแผนในอนาคตจากงานที่ทำอยู่เนี่ยฮะ
อ๋อแผนในอนาคตคือจะไม่ทำผู้รับเหมาไปตลอดชีวิตค่ะ
<laughs> อืม
ก็คือถึงทำให้ตัวเองพอตัวเองมีพอมาสร้างทรัพย์สินไงก็เลยทำบ้านเช่า
อืม
เออแต่มันก็เลยคือเหมือนกับว่าเหนื่อยน้อยลงแต่การที่เราต้องดีลกับผู้เช่า ก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งเออ
อืม
เพราะว่าพอมันเป็นบ้านเช่าคนที่มาเช่าบ้านอ่ะส่วนใหญ่คือคนที่ทำงานประจำ
อืม
ถ้าเขามีปัญหาด้านการเงินของเขาเราก็กระทบไปด้วยเพราะว่าในสมัยก่อนอ่ะเราจะคิดว่าคนที่มีทรัพย์สินคือคนที่รวย
อืม ใช่ใช่
เออแต่จริงๆแล้วอ่ะคือถ้าทุกคนถ้าทุกองค์ประกอบมันอยู่ไม่ได้อ่ะ เราก็อยู่ไม่ได้
อืม
เออ
มันจะเป็นต่อเนื่องกันไปหมดอืม
ใช่มันก็คือจะต่อเนื่องกันไปหมดเพราะฉะนั้นจริงมันไม่มีอะไรที่มันจะแบบว่ามั่นคงไปตลอดอะค่ะก็คือก็ต้องก็ต้องค่อยๆปรับไป
อืม ใช่ใช่
อืม
อ่ะไปที่คุณปูเป้บ้างครับเรื่องของแผนอนาคต เกี่ยวกับงานที่ทำ
อืม
ผม
ใจจริงก็ก็ยังอยากที่จะทำงานไกด์แล้วก็รักงานไกด์อยู่นะคะแต่ว่าเนื่องด้วยที่
อือฮึ
มีโควิดเข้ามาเราก็ต้องมองหาอาชีพเสริมก็เลยทำให้เป้ได้มาเจอกับธุรกิจแอมเวย์ค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะแล้วก็สามารถ ทำธุรกิจแอมเวย์ไปด้วยแล้วก็ดูแลสุขภาพไปด้วยแล้วอีกแผนหนึ่งคือคุณเป้ปบูเป้วางวางแผนไว้สำหรับคุณแม่ค่ะคุณแม่ในวัยเกษียณที่จะเกษียณอีกสองปีก็คืออยากทำเกษตรร่วมกันค่ะ
อืม
เพราะว่าคุณแม่ชอบปลูกต้นไม้บูเป้ก็เล็งเห็นเรื่องคุณแม่ว่าอยากปลูกต้นไม้แล้วก็เลย คิดว่าน่าจะทำเกษตรกับคุณแม่ค่ะแต่ว่างานงานแอมเวย์แล้วก็งานไกด์ก็ยังไม่ได้ทิ้งค่ะ
อืม อืม ผมว่าในธุรกิจของการท่องเที่ยวเนาะไม่ว่าจะเป็นการโรงแรมการท่องเที่ยวในเรื่องของโควิดเนี่ยมีผลกระทบอย่างมาก
ใช่ค่ะ ค่ะ มากเลยค่ะโดยตรงเลยค่ะ
ใช่ไหม อืมไม่ว่าจะเป็นการ cancel เที่ยวบินหรือว่า
ใช่ค่ะไม่มีใครสามารถเอ่อเดินทางออกไปเที่ยวนอกประเทศได้แล้วก็การที่จะเข้ามาในประเทศก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากเพราะว่าหนึ่งการเข้ามาก็ต้องกักตัวแล้วสิบสี่วันแล้วคุณจะสามารถลางานได้
อืม
ระยะยาวขนาดไหนอาจจะเหลือเวลาเที่ยวน้อยลงซึ่งมันการเดินทางมันก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยแล้วก็ต่างประเทศเขาก็อากาศหนาวไม่ได้เหมือนบ้านเราเขามีจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดค่อนข้างมากค่ะ
อืมใช่
ค่ะ
คุณปูเป้คิดว่าจากเรื่องของสถานการณ์โควิดเนี่ยฮะมีข้อคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้กับอาชีพที่ตัวเองทำยังไงบ้าง
อืม โควิดเนี่ยค่ะเขาเขาสร้างขึ้นมาเพื่อให้เราปรับตัวให้เข้ากับ กับ การใช้ชีวิตแบบใหม่นะคะก็เราก็อาจจะกลับไปสู่
อืม
อะไรที่มันง่ายๆทำเกษตรอยู่กับบ้านอยู่กับครอบครัวเราทำให้เราได้มีเวลาใช้เวลาอยู่กับลูกอยู่กับตัวเองได้ดูแลตัวเองมากขึ้นจากที่เราเคยทำงานหนักๆหามรุ่งหามค่ำ
อืม
จนไม่มีเวลาได้ดูแลครอบครัวคิดว่าฉันต้องปั่นเงินอย่างเดียวเพราะว่าลูกต้องใช้เงินก็กลับกลายมาว่าเราหันมามองครอบครัวค่ะว่าเราควรที่จะมาดูแลเขาเริ่มความสุขจากง่ายๆเริ่มต้นที่บ้านและครอบครัวค่ะ
อืมครับขอบคุณมากครับอ่ะคุณแววครับในคำถามเดียวกันครับข้อคิดเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์โควิดกับอาชีพที่ทำอะฮะ
ค่ะ
โควิดทำให้มีเวลาได้คิดว่าคือ เราเคยคิดว่าบางสิ่งบางอย่างมั่นคง แต่โควิดทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะ ทุกอาชีพในโลกนี้ไม่มีอะไรมั่นคง
อืม
ความมั่นคงคือตัวเรา
อืม
คือถ้าเรายังมั่นคงอยู่อ่ะ มันก็คือเราจะทำให้เกิดทุกๆทุกสิ่งทุกๆอย่างได้ ไม่ว่าจะเป็นรายได้ทรัพย์สินสุขภาพคือมันมาจากตัวเรา เพราะฉะนั้นคือถ้าจริงๆแล้วอ่ะจากโควิดทำให้คิดว่า สิ่งหนึ่งที่มันมีเหมือนกันก็คือ ตัวเรากับเวลา มันทำให้เรามาย้อนคิดว่าจริงๆ พอเราเริ่มสบายอ่ะ บางครั้งเราจะลืมไป คือเราจะใช้ชีวิต พอใช้ชีวิตแปลว่าเราละลายเวลาของเราไป
อืม
กับสิ่งที่ไม่มีสาระ
อืม
ก็เลยอยากจะให้ตระหนักว่าคือพอโควิดเนี่ยมันทำให้เรารู้ว่าเราควรจะใช้เวลาของเราอ่ะให้คุ้มค่าที่สุด คือมันไม่เกี่ยวหรอกว่าเราอยู่จุดไหน แต่หมายถึงว่าเราอ่ะจะไปจากจุดที่เราอยู่ให้มันดีขึ้นได้ยังไง
อาชีพในอนาคตเนี่ยที่น่าจะน่าสนใจ ที่ว่าน่าจะทำเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นอาชีพประมาณไหน
ถ้าถามแววแววไม่มีอาชีพที่ที่แบบว่าเฉพาะเจาะจง คือแบบว่ามันมีองค์ประกอบทุกอาชีพ
อืม
คนแต่ละคนเหมาะกับอาชีพไม่เหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นคือถ้าให้โฟกัสก็คือให้ทุกคนโฟกัสที่ตัวเอง
อืม
เราอยู่จุดเนี้ย เราทำอะไรได้ดี ให้เรามาคุยกับตัวเอง เราต้องถามตัวเองว่าเราทำอะไรได้ เหมือนกับว่าถ้าเราเป็นกบอะอยู่ๆเราบอกว่าเราจะขึ้นฟ้าเป็นเหมือนนก มันก็ไม่ได้
อืม
คือแต่มันก็คือต้องค่อยๆเป็น step ไปอะเพราะกบมันก็กระโดดได้ใช่ไหมอะ
อืม
มันก็ไปไกลได้ แต่หมายถึงว่าเราต้องมาถามตัวเรา เริ่มจากตัวเรา ว่าเราจะทำอะไรได้ แล้วให้เราพึงตระหนักว่าเราใช้ศักยภาพของเราให้คุ้มค่า
อืม
แล้วก็คือเราอยากแบบว่าบางคนอ่ะเราอยากอย่าทิ้งโอกาส
อืม
บางครั้งอ่ะมันไม่ไม่ไม่มีใครรู้หรอก บางคนแค่ถามเราคำคำถามเดียว หรือว่ามาชวนเราแค่ครั้งเดียว แต่เราปฏิเสธแล้วไง เพราะฉะนั้นเราจะไม่รู้หรอกว่าจริงๆเราทำได้หรือเราทำไม่ได้
อืม อืม
หรือโอกาสนี้เป็นของเราไหม
อืม
อยากให้เราใช้โอกาสของเราให้คุ้มค่า เพราะว่าเราอยู่ในโลกโซเชียลทำให้เราเห็นคนอื่นเขามันเหมือนความสำเร็จมันง่าย
อืม
มันดูเร็ว แต่จริงๆมันคือจริงอยู่ในอดีตมันเป็นเช่นนั้น เพราะว่าเทคโนโลยีเพิ่งเข้ามาใหม่ ปัจจุบันน่ะมันไม่ใช่อย่างนั้นแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันจะพิสูจน์คนจริง ขอให้เรายึดมั่น
อืม
ขอให้เรายึดมั่นในการพัฒนาตัวเอง ให้เราทำสิ่งที่เราต้องทำ เรียนรู้ในสิ่งที่เราต้องรู้ แล้วก็สร้างโอกาสให้กับตัวเอง แล้วผลลัพธ์จะมาเอง ไม่ต้องถามใคร ไม่ต้องรอคอย ค่ะ
อ่าขอบคุณมากครับคุณแววขอบคุณมากเป็นคำตอบที่ดีมากๆเลยคือได้ได้แง่คิดดีนะพูดถึงว่าคนเราจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องดูจากตัวเราเองถูกไหมว่าเฮ้ยเราจะไปในทิศทางไหนนะฮะแล้วคุณเป้มีความคิดเห็นว่าไงอาชีพที่ในอนาคตคิดว่ามันน่าสนใจนะ
เอ่อพี่แววก็ได้พูดไปค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะคะ
อืม
ก็สำหรับปูเป้เองคิดว่างานอะไรที่เราทำแล้วเรามีความสุขค่ะอย่างที่พี่แววได้บอกไป ก็คือเราจะทำสิ่งนั้นได้ดีกว่าแล้วก็มีความสุขอย่างเดียวก็ไม่ได้เราก็ต้องใช้ เอ่ เวลาที่จะเรียนรู้งานแต่ละอย่างกว่าที่เราจะเชี่ยวชาญหรือว่าประสบความสำเร็จขึ้นมาทุกอย่างต้องใช้เวลาลองผิดลองถูกผ่านอุปสรรคอะไรมามากมายที่เราจะทำให้เราแกร่งขึ้นค่ะ
อืม อืม
ค่ะเพราะฉะนั้นเราทุกงานทุกงานก็ เป็นงานที่น่าทำแต่ก็ขึ้นอยู่กับกับตัวเราเองว่าเราชอบสิ่งไหน
คิดว่าทั้งสองท่านก็มีมุมมองที่เป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ได้ชมกันในวันนี้
ค่ะ
สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณแววแล้วก็คุณปูเป้เป็นอย่างมากเลยนะครับครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ